สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเพื่อให้คุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างพอดีและพอเพียงครับวันนี้ครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแหนแดงครับซึ่งแหนแดงครับเป็นพืชในกลุ่มเฟิร์นครับและมีช่องของใบครับที่มีที่อยู่ของสาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงินครับทำหน้าที่ในการตรึงก๊าซไนโตรเจนในอากาศและเปลี่ยนเป็นรูปของไนโตรเจนที่เป็นประโยชน์กับพืชครับวันนี้ครับบุคคลตัวอย่างของเราครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของแหนแดงครับแล้วก็นำมาผลิตเป็นฟาร์มแหนแดง สามารถสร้างรายได้ แล้วก็ที่สำคัญครับสามารถช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ด้วยครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
เมื่อก่อนก็เป็นครูนะคะ จบครูมาก็เป็นครูอยู่พักหนึ่งแล้วก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เจองานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรเนาะแล้วก็ไปศึกษาของงานวิจัยของต่างประเทศด้วยก็ว่าเฮ้ยอันเนี้ยตอบโจทย์ เพราะว่ามันเป็นงานที่เบาแรงและต้นทุนต่ำอะไรอย่างเงี้ยพอทำไปพักหนึ่งโควิดมาโอ้โห ได้ที่เลยนะคะ ได้ที่เลยก็เลยแบบกลายเป็นว่าเป็นช่วงแรก ๆที่เราจับแหนแดงเนี่ยค่ะ แหนแดงมี2พันธุ์เนาะก็จะมีพันธุ์ที่ นำเข้าจากต่างประเทศโซนอเมริกาที่เขาทางประเทศเขาวิจัยก่อนนะคะ แล้วก็ ทางกรมวิชาการเกษตรนี่นำเข้ามา แต่ว่าไม่สามารถเอามาใช้ได้เลย จะต้องมีการฉายแสง มีการทำให้พันธุ์มันอยู่ในประเทศไทยได้นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่เนี่ย Azolla macrophylla Azolla แปลว่าแหนแดง macrophylla แปลว่าพันธุ์หรือสปีชีส์เขา แต่ว่าในประเทศไทยนี่ก็ยังจะมีพันธุ์พื้นเมืองอยู่ ซึ่งเป็น Azolla pinnata นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมือง ถ้าเป็นพันธุ์ pinnata ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ เขาจะเล็กเล็กมาก แล้วก็เติบโตช้าด้วยความว่าปริมาณเล็กเติบโตช้า ถ้าเราจะเอามาเลี้ยงเพื่อสร้างผลกำไรหรือสร้างประโยชน์กับพื้นที่น้อย ระยะเวลาสั้นเนี่ยมันไม่ ได้คุ้มเท่ากับพันธุ์ macrophylla ค่ะ แหนแดงหลักๆ ถ้าเป็นกลุ่มสัตว์ทุกอย่างที่กินพืชกินได้หมด นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยคือเลี้ยงปลาเลี้ยงวัวควาย เลี้ยงจิ้งหรีด เลี้ยงกบ เลี้ยงปู เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจอะค่ะเขาก็กินหมดนะคะ อันนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าจะช่วยลดต้นทุนครึ่งหนึ่ง ปกติเขาจะใช้หัวอาหารใช้อะไรอย่างเงี้ยคือช่วยลดต้นทุนครึ่งหนึ่ง ในส่วนของวัสดุปลูกนะคะก็คือแหนแดงเนี่ยบอกได้เลยว่าไนโตรเจนเขาค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วก็ย่อยสลายได้เร็ว ตากแห้งนะคะตากแห้งไปผสมวัสดุปลูกเนี่ยเขาจะย่อยสลายให้ไนโตรเจนออกมาได้เร็วนะคะแล้วก็มีปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะแล้วถ้าเป็นกลุ่มที่ปลูกพืช ผักที่เป็นผักอวบน้ำนะคือกลุ่มนี้ต้อง ใช้แหนแดงแห้งเพราะถ้าใช้แหนแดงสดอ่ะมันจะขึ้นรา ใช้แหนแดงแห้งมันก็จะช่วยอุ้มน้ำให้เขาแล้วก็ปล่อยไนโตรเจนให้พืชพันธุ์โตงามเพราะว่า หลักๆของแหนแดงจะมีไนโตรเจนเยอะซึ่งไนโตรเจนคุณสมบัติของเขาคือเขาช่วยเร่งต้นเร่งต้นเร่งใบอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหมาะกับงาน พืชพันธุ์ที่ต้องการต้นและใบจริงๆเลี้ยงไม่ว่าจะเลี้ยงแบบไหนมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแต่ว่าที่สวนเนี่ยที่เราเลี้ยงกะละมังเพราะว่ามันสามารถวางซอกแซก ไว้ได้ทุกที่แล้วย้ายตำแหน่งได้เพราะว่าบางทีบางสภาพแสงมันไม่ได้ใช่ไหมเราย้ายตำแหน่งได้แต่มันก็จะ เขาเรียกว่าจุกจิกนิดนึง แล้วก็จะเสียพื้นที่ในระหว่างแก็บช่องว่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือที่เราเน้นเลี้ยงกะละมังเนี่ยเพราะว่าเราเน้นขายแม่พันธุ์เพราะว่าการขายแม่พันธุ์จะต้อง ดูดีดูแลดีกว่าเป็นขายเพื่อเลี้ยงสัตว์เพื่อเอาไปใช้งานอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางที เราต้องเปลี่ยนน้ำเลี้ยงไป3 รุ่นเราจะต้องเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนบางทีมันอาจจะมีสปอร์แหนเป็ดติดมาหรือว่าอาจจะมีไข่ของหอยเล็กๆที่ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าหอยคันเนาะนั่นแหละเป็นไข่มีวุ้นมีอะไรเกาะติดอยู่กะละมังเงี้ยถ้าเป็นบ่อใหญ่เรา ล้างไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็คือจะง่ายเลี้ยงเป็นบ่อเหมือนกันเลี้ยงเป็นบ่อก็คือจะเพื่อเราจะได้เรียนรู้ว่าให้คำแนะนำกับคนที่เขาเลี้ยงเป็นบ่อเนี่ยเป็นยังไงเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์ก็ได้อะไรก็ได้คืออันนี้แล้วแต่สะดวกเลยว่าใครอยากจะเลี้ยงแบบไหนถ้าเลี้ยงเป็นบ่อข้อดีคือได้ปริมาณเยอะ ไม่มีช่องว่างแต่การดูแลก็จะยากแล้วก็ถ้ามันรั่วมาก็ยุ่งเหมือนกัน <laughs> ก็รื้อยากเหมือนกันแต่ถ้ากะละมังเราก็เปลี่ยนแค่กะละมังแบบนี้ค่ะ การต่อยอดอันดับแรกของเราก็คือทำเป็นแหนแดงแห้งไว้เพราะว่าแหนแดงแห้งเนี่ย ตามงานวิจัยแล้วอยู่ได้ถึง3ปีถ้าเก็บไว้ในร่มเก็บไว้ในสภาพดีอยู่ได้ถึง3ปีแต่โดยปกติไม่ถึงค่ะเพราะว่า คือสวนอ่ะคือผลิตมันไม่พอใช้อยู่แล้ว1ปีก็สุดๆแล้วค่ะคือเราก็เก็บสะสมไว้เก็บสะสมไว้แล้วก็เอาไปใช้ในส่วนของเราแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เอาเป็นแพ็คขาย เอาเป็นแพ็คขายอันนี้เป็นตอบโจทย์กับกลุ่มที่เลี้ยงพันไม้ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าเอาไปใช้กลุ่มที่เลี้ยงพันไม้หายากอะค่ะเขาจะใช้สเปกนัมมอส สเปกนัมมอสนะคะคือเขาใช้ตัวนั้น ซึ่งตัวนี้ก็ช่วยทดแทนได้ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่า เพราะว่าตัวนั้นนำเข้าจากนิวซีแลนด์หรือเยอรมัน มันค่อนข้างที่จะแพงตัวนี้ก็คือช่วยได้
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมในการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรครับกับคุณกิตติพงษ์ กระดิ่งสายประธานกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดนนทบุรีครับเขาได้มีการนำเอาทรัพยากรครับในท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบครับซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมครับผมอยู่กับประธานกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดนนทบุรีครับพี่กิตติพงษ์ กระดิ่งสายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอยากให้พี่เล่าเรื่องของนวัตกรรมในการใช้ในการแปรรูปอาหารสินค้าเกษตรของวิสาหกิจชุมชนของพี่ครับครับ
ครับผม ก็จริงๆแล้วนวัตกรรมเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ตรงนี้ในการที่จะไปศึกษาดูงานนะวิธีการทำงานต่างๆ
ครับ
คือพัฒนาเกษตรตรงนี้ให้สะดวกมากขึ้นนะครับใช้เวลาให้มากขึ้น
ครับ
นะ ใช้ต้นทุนน้อยลงแต่ว่ามีผลผลิตตรงนี้มากขึ้น
ครับ
เพราะผมเริ่มต้นการใช้นวัตกรรมครั้งแรกในการที่ทำเห็ดฟางแล้วก็เห็ดนางฟ้า
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นที่เราทำเห็ดพอยกเลิกในการที่ทำเห็ดมาแล้วใช่ไหม
ครับ
ผมก็ทำการแปรรูป
ครับ
นะในการที่แปรรูปก็คือจริงๆแล้วเราก็ใช้เครื่องจักรแบบ เบาๆตรงนี้เอามาช่วยในการที่ทำงานในการที่
ครับ ครับ
นวดในการที่จะหั่นนะ ช่วยเบาแรงในการที่จะหั่นตัวนี้ออกมาแล้วก็ใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะในการที่จะซีลนะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นตัวซีลให้เหมาะสมซีลให้ง่ายที่สุด สิ่งที่สำคัญก็คือทุกอย่างมันคือต้นทุน เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีต้นทุนสูงนะสินค้ามูลค่าสินค้าเนี่ยมันก็ต้องสูงนะต้นทุนมันสูงขึ้นมูลค่าต้องสูงขึ้นเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ ครับ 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 ครับ
ถ้าสินค้าเราผลิตด้วยต้นทุนสูงราคาสูงเราขายไม่ได้
ครับ
สิ่งที่เราเสียหายก็คือต้นทุนจมเนี่ย
อ่า
หนึ่งถุงที่เอาออกมาสมมุติเราบอกว่าต้นทุนตรงนี้อยู่ที่10
ครับ ครับ
บาท
10 บาท
นะถ้าผมขายไม่ได้10 บาทผมจมละ
อ่า หายไปแล้ว10 บาท
กำไรก็ไม่มีแต่ถ้า10
อ่า
บาทตรงนี้ผมขายได้นะต้นทุนผมได้คืนกลับมานะแล้วก็กำไรก็ได้มานิดหน่อยเพราะฉะนั้นผมจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้สินค้าตัวนี้ขาย
ครับ ครับ อ่าครับ ขายได้
ดังนั้นใช่
อ่า
เราจึงใช้นวัตกรรมพอเพียงอย่างพอเพียงที่เรามีอยู่หนึ่ง
อ่า ครับ
เราใช้เครื่องนวด
ครับ
นะถ้าเรานวดด้วยมือปั๊บเนี่ยโอ้โหแม่บ้านไม่ไหวแน่ๆเลยผมเองผมก็ไม่ไหวเพราะนวดเป็นชั่วโมงเลยผมก็ใช้เครื่องนวดแบบสองขาช่วยย่ำแป้งแบบนั้น
อ่า นวดนี่คือนวดแป้งใช่ไหมฮะ
นวดแป้ง
อ่าครับ
นะเพราะว่าแป้งเรานวดทีนวดเยอะตัวนั้นอันนั้นนะเพียงพอแล้วนะราคาเพียงแค่10,000
อ่า อ่า
กว่าบาท
อ่าการธุรกิจ
สองเป็นเครื่องหั่นนะเครื่องหั่นที่สไลด์มาเป็นแผ่นๆเนี่ยแผ่นบางเจี๊ยบเลยตรงนี้เห็นไหมฮะ
เครื่องหั่น อ๋อ คือมีขนาดเท่ากันหมดคนอาจจะทำไม่ได้เหมือนเครื่องจักรถูกไหมครับตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็หั่นครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นเครื่องจักรที่เราหั่นกับมือมันเป็นเครื่องจักรกึ่งอัตโนมัติ
อ่า เอออืม
เราจะได้สัมผัสกับเห็ดแล้วเราจะได้เห็นทุกแผ่นที่เราลูกหั่นไปว่าอันไหนใช้ได้อันไหนที่ใช้ไม่ได้ด้วย
อ่า ครับ อ่า
สองเลยก็คือการตากแดดโดยใช้ แบบธรรมชาติเลยตรงนี้ซึ่งแผ่นมันออกมาทั้งสีกลิ่นรสชาติมันยังคงอยู่
ครับ มันต่างกันยังไงกับที่ตากใช้เครื่องที่บอกในช่วงแรกเมื่อกี้
การถ้าเอาอย่างง่ายๆแผ่นข้าวเกรียบตัวนี้ถ้าเราไปอบ
ครับ
นะเอาไปอบมันแห้งเหมือนกันแต่สิ่งที่เสียในการอบก็คือมันคายน้ำเร็ว
อ่า
การคายน้ำเร็วนั่นก็คือน้ำมันไม่ได้ไปเพียงแค่น้ำอย่างเดียวสีมัน
สีด้วยอ่า
ทำให้จางด้วยกลิ่นมันไปกับน้ำด้วยรสชาติมันก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย
อ่า อ๋อ ครับ
นะกับการที่ให้แสงแดดค่อยๆระเหยค่อยๆดึงน้ำออกไปดึงความชื้นออกไปมันจะเก็บสีเก็บกลิ่นเก็บรสชาติไว้ในแผ่น
ค่อยๆอ่าฮะ อ๋อมันต่างกันอย่างนี้
นะโดยเฉพาะอันไหนที่ข้าวเกรียบที่มีรสรุนแรง
ครับ
นะเช่นในส่วนของ มะม่วง
ครับ
ฝรั่ง
ครับ
อะไรพวกนี้นะแล้วก็กล้วยหอม
ครับ
นะพวกนี้มันจะเก็บกลิ่นไว้ในแผ่นเลย
ครับ
เราดมแผ่นเนี่ยเราแทบจะไม่ออกเลยว่าเฮ้ยมันคือแผ่นอะไร
ครับ
แต่ถ้าเรากัดชิ้นตรงนี้ออกมาปั๊บกลิ่นสีรสชาติมันจะแตกออกมาในปากเลยทันทีเลยนั่นคือมันถูกเก็บไว้ในแผ่นเรียบร้อยแล้วมีรสชาติอร่อยได้กับเหมือนกับธรรมชาตินะคนสมัยโบราณเนี่ยเขาอิงธรรมชาติมากกว่านวัตกรรมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคนรุ่นใหม่ก็เอานวัตกรรมมาช่วยได้
ครับ อ๋อ ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
การซีลตรงนี้ก็คือการซีลด้วยเครื่องซีลธรรมดาเนี่ยเครื่องซีล2ชั้นซีลความร้อน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้ก็ถูกออกแบบโดยทีมงานของวิสาหกิจของสมาชิกเนี่ยแหละที่เป็นเลขานุการด้วยนะออกแบบมาให้แล้วก็ค่อยปริ้นแล้วก็แปะมาให้
ครับ อ่า ครับ อยากให้พี่ฝากถึงการนำนวัตกรรมมาใช้ในการเกษตรหน่อยว่าเกษตรกรควรมีแนวคิดอย่างไรบางคนอาจจะกลัวหรือว่าไม่พร้อมที่จะใช้อะไรเงี้ยมีการปรับตัวยังไงเอามาใช้ยังไง
ครับผมจริงๆนวัตกรรมตัวนี้มันมีให้เลือกใช้เนี่ยอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะให้เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่ราคาถูกนวัตกรรมราคาการปานกลางนิดนึงแล้วก็แพงนิดนึงสิ่งที่สำคัญในการที่คิดเอานวัตกรรมมาใช้ก็คือเราซื้อมาแล้ว
ครับ ครับ อ่า
คาดว่าเราจะได้คืนทุนอีกนานแค่ไหน
อ๋อคือ
ถ้าบอกว่าถ้าผลิตภัณฑ์ของเราที่มียอดขายได้ไม่เยอะเท่าไหร่ปั๊บเนี่ยคืนทุน2ปี3ปีจากตรงนี้มันก็ไม่คุ้มกันนะจากตรงนี้กับการที่เราบอกว่าเราไม่ต้องเอานวัตกรรมมาใช้เราใช้เทคโนโลยีหรือว่าแรงงานที่เรามีอยู่แล้วเราไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเราควรที่จะคำนึงถึงว่า
ครับ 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 อ่า
ต้นทุนในการผลิตต้นทุนในการที่จะลงทุนไปแล้วนะมันคุ้มค่ากันไหมอีกนานขนาดไหนเราถึงจะได้เงินก้อนนั้นคืนกลับมาตัวนั้นสำคัญที่สุดแต่สิ่งที่เป็นหัวข้อหลักๆของมันเลยก็คือว่า
ครับ ครับ ครับ
คุณมีความมั่นคงในการผลิตมากน้อยขนาดไหนคุณมีความเสี่ยงในอนาคตมากน้อยขนาดไหน
อืม ครับคุณผู้ชมครับสำหรับการใช้นวัตกรรมครับก็คิดว่าน่าจะได้แนวคิดจากพี่กิตติพงศ์ในการเลือกใช้ปรับใช้ได้ครับ ในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่พอมีฟาร์มครับซึ่งที่นี่ครับมีจุดเด่นในการทำการตลาดของพืชที่ปลูกในระบบไฮโดรโปนิกครับซึ่งเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
หนิงแบ่งกันค่ะในส่วนของผักเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะในส่วนของพืชไร่กับเป็ดไก่อ่ะจะอยู่อีกแปลงหนึ่งข้างในค่ะมันแยกกันชัดเจนค่ะระบบดินข้างในมีอ้อยค่ะ มีอ้อย เราก็เอามาคั้นน้ำอ้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เลยนะคะของหนิงเป็น โซเชียลนะคะเป็นหน้าเพจ Facebook พอมีฟาร์มเป็น LINE MAN เป็น Shopee แล้วก็เข้ามาใน inbox ของ LINE ID เรานะคะ แล้วก็มีลูกค้ามา ที่หน้าฟาร์มด้วยตอนนี้เนี่ยในส่วนของโซเชียลนะคะในส่วนของ Shopee ในส่วนของ LINE MAN เนี่ยหนิงก็ค่อนข้างเต็มอยู่แล้วค่ะแต่ก็อาศัยจากปากต่อปากนะคะซึ่งอันเนี้ย เราคิดว่าเป็นจุดแข็งของเราด้วยค่ะเนื่องจากว่าตัวผักอ่ะมันมีคุณภาพการที่เขาพูดกันไปปากต่อปากอ่ะคนที่พูดอ่ะก็จะไม่เสียหมายความว่ามั่นใจได้ว่าสิ่งที่เรามอบให้อ่ะมีคุณภาพอย่างที่ พูดกันต่อไปจริงๆอันนี้ก็เป็นสู่ทางหนึ่งเลยนะคะทางหลักๆอีกทางหนึ่งค่ะที่ขยายต่อไปร้านอาหารเดี๋ยวนี้ค่ะมีหลายร้านที่เป็น เจ้าใหญ่ๆก็มาเอาที่เราไปค่ะ เราเปิดฟาร์มเนี่ยมันเป็นช่วงโควิด ลูกค้าหลายๆคนตกงานนะคะก็อยู่บ้าน จำเป็นจะต้องทำอะไรเพื่อให้มีรายได้มา เขาก็จะพอโทรมาคุยกันแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ไอเดียเขาทำสลัดดีกว่าเขาทำ ลุยสวนเขาทำสลัดโลขายเราก็แนะนำกันไปจนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะ กลายเป็น อาชีพหลักของหลายๆคนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถามว่าในส่วนหนึ่งถามว่าเราดีใจอะไรดีใจที่เราอะมีส่วนร่วม ที่จะทำให้คนอื่นนะคะเขาไปได้โตไปด้วยกันกับเราปกติแล้วเนี่ยหนิงเนี่ยเก็บผักเนี่ยค่ะที่จะออกไปเนี่ยมีออเดอร์ก่อนลูกค้าสั่งมาก่อนนะคะหนิงถึงจะเก็บหนิงจะไม่เคยเก็บ เข้าไปไว้ในตู้เย็นแล้วขายลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าจะรับรู้ได้เลยว่าเมื่อลูกค้าหยิบไปเนี่ยเหมือนหยิบ จากฟาร์มสดๆเลยค่ะประกอบกับเราเนี่ยเป็นแปลงผักที่อยู่ในเมืองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางในการส่งถึงมือเนี่ยมันทำให้ผักเนี่ยยังสดอยู่ไม่ช้ำนี่เมื่อไปถึงมือลูกค้าเนี่ยค่ะ ลูกค้าหนิงอันนี้เนี่ยเป็น feedback จากลูกค้ากลับมาเลยนะคะว่าผักเราอ่ะอยู่ได้ทนมากกว่าจริงๆเพราะว่ามันไม่ผ่านการช้ำมันไม่ผ่านการน็อก มาก่อนแล้วค่อยไปฟื้นอย่างเงี้ยค่ะเขาจะอยู่ได้นานมากแม้แต่ไม่ได้อยู่ในตู้เย็นนะคะแต่ว่าจะต้องไปทางรากนะคะต้องไปทางรากแบบนี้ค่ะเดิมเนี่ยก็จะเป็นลูกค้านี้แหละค่ะ ที่ผลพวงจากโควิดนะคะทำให้เกิดวิกฤตในชีวิตนะคะแล้วก็พอเข้ามาสัมผัสกับเรา ผักเนี่ยพอเอาไปปุ๊บเนี่ยเขาไปต่อยอดทำอะไรของเขาได้อีกนะคะ ลูกค้ากลุ่มนี้เป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่ นะคะ ที่ เดิมจากกิจการเขาเล็กๆอะค่ะพอมาวันนี้ 3-4 ปีผ่านมาเนี่ยเขาขยายกิจการใหญ่ขึ้น เรายึดมั่นในคำว่าซื่อสัตย์กับลูกค้าจริงใจกับลูกค้าเราพูดคุยกันตรงๆเหมือนพี่น้องค่ะมีปัญหาอะไรบอกกันนะคะ เราช่วยอะไรได้ตรงไหนเราช่วยเลยโดยเฉพาะเรื่องของราคาผักเนี่ยเราไม่เคยขึ้นเลยแล้วเราคิดว่าราคาเท่านี้เราอยู่ได้ คนที่ไปต่อยอดจากเราเขาเอาไปทำธุรกิจต่อได้อันนี้เราดีใจที่สุดค่ะเดิมอย่างที่บอกค่ะว่าเรามี48โต๊ะปัญหาก็คือผักไม่พอ นะคะวันนี้เราก็แก้ปัญหาด้วยการขยายโต๊ะเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อให้ จำนวนผักและชนิดของผักเนี่ย support ความต้องการของลูกค้าได้ครบถ้วนมากขึ้นอันนี้คือทางแก้ปัญหาของพอมีฟาร์มค่ะ เกษตรกรทุกคนนะคะก็มีจุดดีแล้วก็ จุดด้อยต่างกันนะคะแปลงอื่นก็ดีค่ะเพียงแต่ว่าของหนิงเนี่ยอาจจะเป็นโชคดีที่เรามีแปลงใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยการ และวอลลุ่มเราค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการค้างการเก่าการ เราไม่มีไม่ว่าจะเรื่องของไข่หรือเรื่องของผักนะคะ เราออกหมด เพราะฉะนั้นเราคิดว่าคุณภาพของเราอะ เราเชื่อมั่น เพราะว่าถ้าเราไม่ดีจริงๆอะ200 โต๊ะเราไม่สามารถหมดได้ ในรอบการปลูกนะคะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมพาคุณผู้ชมไปที่ภาคีเครือข่ายครับของโครงการจากภูผาสู่มหานทีครับซึ่งโครงการนี้ครับทำหน้าที่ในการดูแลป่าลุ่มน้ำครับแล้วก็เป็นการจัดสรรทรัพยากรน้ำครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
หลังจากที่เครือข่ายจากภูผาสู่มหานทีรวมตัวกันทั้งชาวบ้านภาครัฐและเอกชนขับเคลื่อนในการฟื้นฟูผืนน้ำทั้งระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ฟื้นฟูท้องทะเลชุมพร ทำให้ทราบว่าการนำพาให้ประเทศรอดพ้นวิกฤตครั้งนี้จะต้องหยุดทำลายตั้งแต่ภูผาผืนนาจนถึงทะเลไปพร้อมๆกัน ไม่สามารถเลือกองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งได้ เพราะทุกอย่างเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวถึงกันหมด เหมือนดั่งคำพูดที่ว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว การระดมสรรพกำลังในการพลิกฟื้นภูผาผืนดินท้องทุ่งให้กลับมามีชีวิตสะอาดไร้สารเคมีได้นั้น จำเป็นจะต้องมีแนวทางที่ดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน อย่างเข้มแข็งและมั่นคง เพื่อให้แหล่งต้นทางหรือภูผานั้นมีความสมบูรณ์ปราศจากพิษภัยเพื่อส่งต่อไปอย่างงดงาม
หลังจากที่เราสร้างชุมชน ที่อยู่กับป่าเนี่ย ขึ้นมาหลายๆที่เป็นบทพิสูจน์ว่ามันอยู่ได้อยู่จริง แต่เราคิดว่า มันเป็นมายาคติที่คิดว่าอยู่บนโลกนี้คนเดียว มันจะต้องสร้างความจริง กับ วิถีวัฒนธรรมเดิมคือความสัมพันธ์ของคนสมัยก่อนคนสัมพันธ์กันเป็นระบบลุ่มน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถึงทะเลเป็นโครงสร้างสังคมคนก็สัมพันธ์กันถ้าเราตัดตอนมันก็ไม่เคารพความจริง เราจึงขยายแนวความคิดและไปเชื่อมเครือข่ายกับ คนกลุ่มอื่นๆ จึงการจัดการแผ่นดินตั้งแต่ ฟ้าภูเขาจนถึงทะเลและเราก็มาตั้งชื่อใหม่ว่าจากภูผาสู่มหานทีโดยการหลักก็คือสร้างสังคมคนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถึงทะเลมารวมกันซึ่งในของลุ่มน้ำหลังสวนและจังหวัดชุมพรเนี่ยประกอบไปด้วยกลุ่มเกษตรอินทรีย์กลุ่มการท่องเที่ยวโดยชุมชนกลุ่มธนาคารต้นไม้แล้วก็กลุ่มฟื้นฟูที่ชายฝั่งก็รวมกันเป็นสังคมคนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถึงทะเลว่าต้องมาทำงานร่วมกัน
โดยทั่วไป ที่ปะโต๊ะคือเขตต้นน้ำของอำเภอหลังสวนทั้งสาย นะครับเพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องปลูกต้นไม้เพื่อเอามาสร้างน้ำให้เกิดในลำคลองของ คลองหลังสวน เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาที่ไปของโครงการจากภูผาสู่มหานที นะครับ ในเครือข่ายคนพอเพียงตำบลปากธง เรากำหนดธนาคารต้นไม้เป็นตัวเมนในการที่จะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือ สิ่งแวดล้อมของโลก
เครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนพะโต๊ะ ครับซึ่ง นัยยะตรงนี้ก็คือ ต้องการที่จะ รักษาทรัพยากรที่เรามีอย่างน้อยนิดเนี่ยครับให้มันยั่งยืนถึงลูกถึงหลาน โดยใช้การท่องเที่ยวที่ว่าเนี่ยครับ เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนรักษาทรัพยากรครับซึ่งคิดว่า ในฐานะที่อยู่ตอนบนคือผืนป่าพะโต๊ะซึ่งเป็นต้นน้ำ ก่อนที่จะไหลลงสู่กลางน้ำแล้วก็ไปถึงกลางปลายน้ำเนี่ยนะครับเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าคิดว่า ทั้ง3ส่วน4ส่วนที่ว่าเนี่ยจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยยังไงมันก็ต้องเชื่อมต่อกันถ้าข้างบนไม่มีน้ำข้างล่างก็มีปัญหาข้างบนน้ำเสียข้างล่างก็เกิดปัญหา
กลุ่มที่ทำอยู่นี่คือกลุ่ม คนพอเพียง ในด้านของการพึ่งพาตนเองนะคะเป็นเครือข่าย เกี่ยวกับ การพึ่งพาตนเองเกษตรอินทรีย์ จะปลูกทุกอย่างที่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้เช่น อาหารสมุนไพร ทุกเรื่องที่เราต้องกินต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยคือจะพยายามปลูกทุกอย่าง รอบๆบ้านเนี่ยประมาณ 200-300 ชนิด ด้านอาหารก็มีพริก พวกมะนาวพวกที่กินจะเอามาแกงจะมาต้มยำจะมาทำเป็นอาหาร สามารถหยิบจับจากรอบๆบ้านมาได้หมดเลย ค่ะแล้วเวลา เจ็บไข้ไม่สบายเราก็สามารถไปหยิบมาเป็นสมุนไพรได้ด้วย
นะจากต้นน้ำเนี่ยทำเรื่องระบบน้ำหมดกลางน้ำทำระบบเรื่องอะไรนะเรื่องการดูแลพวกธนาคารต้นไม้พวกนี้เราทำกันหมดนะก็กลางน้ำเราทำปลายน้ำเรามาดูแลทรัพยากรเสร็จแล้วก็มาทำเรื่องการท่องเที่ยว นะเลยจับทั้งหมดมานั่งคุยกันเสร็จแล้วก็ วางแผนทำงานที่โครงการพระราชดำริ4 ปีเต็มนะที่เราทำร่วมกันทำมา นี่คือเครือข่ายที่ของจังหวัดชุมพรที่ทำงานร่วมกันนะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับคุณสาริสา นามสินครับหรือเจ้าของ A Little Farmer Organic Farm ครับซึ่งคุณสาริสานะครับได้มีการปลูกผักอินทรีย์ครับดูแลสิ่งแวดล้อมครับที่สำคัญครับยังสามารถสร้างรายได้กับคนในชุมชนครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ณตอนนี้ตอบโจทย์แล้วค่ะก็คือ คุณพ่อเนี่ยค่ะหรือว่าคนรอบข้างพี่ป้านาอาเนี่ยเขาก็สุขภาพดีแข็งแรงเวลาไปตรวจพวก ตรวจเลือดอะค่ะตรวจประจำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาต้อง follow อย่างเงี้ยค่ะผลเลือดผลอะไรผลมะเร็งค่ามะเร็งก็ไม่ได้ขึ้นลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุขภาพทั้งตัวกิฟเองทั้งลูกน้องทั้งคนในครอบครัวก็คือสุขภาพดีแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องแบบเสี่ยงสุ่มเสี่ยงกับพวกสารพิษสารเคมีอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขมากเพราะหนึ่งได้อยู่กับครอบครัว แล้วมันเป็นอาชีพการทำเกษตรอินทรีย์มันเป็นอาชีพที่ นอกเหนือจากเราได้เงินอะเราได้ความอิ่มใจ ลูกค้าทุกคนเหมือนครอบครัว เขาจะส่งไลน์หรือโทรมาว่าลูกเขา ไม่ต้องพ่นยาแล้วนะเพราะว่ากินไข่หรือว่าผลเลือดของแฟนเขาดีขึ้นทุกคน happy ทุกคนบอกว่ากินผักที่นี่คุณพ่อผื่นไม่ขึ้น เราได้รับคำชมและคำอวยพรมันเป็นอาชีพที่แบบขอบคุณมากนะคะอะไรอย่างเงี้ยขอให้น้องกิฟเจริญเจริญนะอะไรเงี้ยที่ทำอาหารที่ดีให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันคือได้ทั้งความอิ่มใจปีติใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอาชีพที่นอกเหนือจากเงินอะมันได้อย่างอื่นมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะได้มิตรภาพได้เพื่อนบางอย่างบางคน ถ้าเราเดินไปเฉยๆหรือเป็นพนักงานบริษัทเราอาจจะไม่ได้รู้จักคนระดับนี้ก็ได้หรือไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ก็ได้แต่พอเนี่ยเรามาทำอาชีพเนี่ยเราได้เจออะไรหลายๆอย่างแล้วเขาก็สั่งสอนเรานะคะหมายถึงว่าแบบลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นคนสั่งสอนและหล่อหลอมเรา ให้เราพัฒนาตัวเองแล้วก็หยิบยื่นโอกาสมาให้ค่ะกิฟคิดว่าแบบมันเป็นอาชีพที่แบบกิฟ happy และมีความสุขมากๆค่ะ จริงๆกิฟเอาแนวคิดของท่านมาปรับใช้และนำใช้ในชีวิตตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราต้องรู้จัก ตัวเองก่อน ว่าเราจะทำอะไรเราเป็นใคร เรามีอะไรบ้างต้นทุนในชีวิตของเราเนี่ยค่ะเราก็มาปรับใช้หลักในการทำการใช้ชีวิตของกิฟอะหนึ่งคือกิฟตั้งเป้าหมายก่อนว่ากิฟจะเป็นใครกิฟจะทำอะไร แล้ว3สิ่งที่กิฟจะทำที่มันจะทำให้ถึงเป้าหมายคือ1กิฟต้องมีความซื่อสัตย์อันนี้กิฟถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ เราต้องมีความซื่อสัตย์ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็ต้องซื่อสัตย์กับคนอื่นๆสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำคือมันต้องเป็นเรื่องเดียวกันสิ่งเดียวกันและก็ต้องไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับใครแม้ไม่ว่าแต่ตัวเราเองหรือคนอื่นๆ2เราต้องมีความขยันอดทน การจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะคือ เราตั้งเป้าว่าเราจะทำแต่ถ้าเราหล่อแหละไม่ขยันไม่อดทนมันก็ไม่สำเร็จ ที่เห็นมาเนี่ยมันไม่ได้สวยงามตั้งแต่วันแรกมันมีล้มลุกคลุกคลานมีขาดทุนมีอะไรแต่เราไม่ย่อท้อเราก็3ก็คือเราต้องใฝ่หาความรู้ ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอันไหนดีเราก็พัฒนาให้มันดีขึ้นอันไหนไม่ดีเราปรับปรุงแก้ไขปรับปรุงแก้ไขแล้วไม่ได้เราลองหาวิธีทางอื่น เพื่อที่จะทำให้มันสำเร็จเนี่ยค่ะเราก็ค่อยขยายเติบโตเราไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงไม่ต้องไปเร่งรีบไม่ต้องไปรีบร้อน จากวันนั้นจนถึงวันนี้กิฟยังไม่คิดเลยว่ากิฟจะมาถึงวันนี้ได้เพราะว่าเป้ากิฟตอนนั้นแค่อยากทำอาหารที่ดีให้ครอบครัวให้คนอื่นแค่เป็นฟาร์มเล็กๆ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเปรียบเสมือนหลักที่ใช้ในการดำเนินชีวิตครับเพื่อให้คุณผู้ชมผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ครับแล้วก็ดำรงชีวิตอย่างพอดีและพอเพียงครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ